วันนี้ณสวนดรภูปลูกปัญญาสรรคบุรีชัยนาทจะเห็นต้นไม้มากมายที่รกรุงรัง แต่จิตใจของอาจารย์ดรภูชิตนั้นไม่มีคำว่ารกนะครับ การที่เราจะสะสางความสะอาดอยู่ในหัวใจนั้นจะเป็นอย่างยิ่งครับ เราจะต้องรู้รากเหง้าของตัวเราเองนั่นคือความเป็นคนไทย ซึ่งเรามีรากเหง้า ซึ่งมีคุณพ่อคุณแม่มีปู่ย่าตายายมีศิลปะวัฒนธรรมตลอดจนเรื่องของบรรพบุรุษ การที่เรามีสถาบันชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นตัวบ่งชี้นะครับว่านี่คือรากเหง้ามาหลายร้อยปี การที่คนไทยเราจะมีการบูรณาการให้เกิดความแตกแยกในปัจจุบันนี้ ย่อมเป็นสิ่งที่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนสำหรับการศึกษาหาความรู้เกี่ยวเรื่องรากเหง้าความเป็นไทย การยิ้มแย้มแจ่มใสความมีไมตรีอ่อนน้อมถ่อมตนยกมือไหว้ขอบคุณขอโทษ แล้วก็ Thailand of Smile เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ การที่เราให้อโหสิกรรมต่อกันและกัน การให้ความรักต่อกันและกัน เป็นสิ่งที่ล้ำค่าควรคู่เอ่อคู่ควรค่าสำหรับคนไทยของเรานะครับ การที่เรามีมิตรไมตรีต่อกัน บางสิ่งบางอย่างนั้นเราจะต้องศึกษาให้ความละเอียดรอบคอบและลึกซึ้งนะครับ การที่เยาวชนของไทยเรานั้นกำลังสร้างต่างตระหนักรับรู้ และพยายามอยากจะทวงคืนผืนแผ่นดินซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เอ่อไกลตัวพอสมควรนะครับสำหรับความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ อาจารย์ดรภูชิตนั้นเลยอยากจะเรียนกราบเรียนนะครับ ทุกท่านครับอาจจะต้องหันหน้าเข้าหากัน การที่เรามีสถาบันชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นสิ่งที่มีความประเสริฐเลิศล้ำอย่างแท้จริงนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับวันฮาโลวีนและก็ลอยกระทงครับอยากให้ทุกอย่างนั้นมาจบด้วยกันอย่างดีที่สุดครับให้กำลังใจทุกท่านนะครับ